สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทนายรณรงค์เผยคดีน้องชมพู่ดูจากข้อหาลุงพล ฆาตกรรมหรือกระทำโดยประมาท สปริงนิวสัมภาษณ์ทนายรณรงค์แก้วเพชรกรณีศาลอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภา ไขข้อสงสัยที่ว่าทำไมคดีนี้ถึงใช้เวลาเนิ่นนานกว่าจะมีการออกหมายจับและเมื่อพิจารณาจาก3ข้อหาที่ลุงพลได้รับนั้นจะเข้าข่ายการฆาตกรรมหรือกระทำโดยประมาทหรือไม่ ทนายรณรงค์แก้วเพชรให้สัมภาษณ์กับสปริง กรณีของศาลจังหวัด มุกดาหารได้อนุมัติออกหมายจับลุงพล ตามหมายเลขหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ใน 3 ข้อหาโดยทนายรณรงค์ได้ให้ข้อมูลและไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ดังต่อไปนี้คดีน้องชมพู่ต้องใช้เวลานานกว่า 1 ปีศาลถึงอนุมัติหมายจับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จากกรณีที่น้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบหายออกจากบ้านก่อนจะพบว่าเสียชีวิตที่ป่าภูเหล็กไฟห่างจากบ้านถึง 2 กิโลเมตร การเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นก่อให้เกิดข้อสงสัยต่างๆมากมายทั้งในส่วนที่ว่าน้องชมพู่นั้นพลัดหลงไปยังจุดที่พบศพรวมถึงมีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบริเวณดังกล่าวโดยลุงพลหรือนายชัยพลวิภาได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ก็ต้องใช้เวลานานถึง1 ปีศาลจังหวัดมุกดาหารจึงจะอนุมัติหมายจับ โดยทนายรณรงค์ได้วิเคราะห์ไว้ว่าสาเหตุที่ต้องใช้เวลาเนิ่นนานนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกประเด็นเหมือนกันแสดงว่าพนักงานสอบสวนไม่มั่นใจในพยานหลักฐานพยานหลักฐานไม่มีความแน่ชัดว่าใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนทีนี้ปรากฏว่าสุดท้ายพบว่ามันมี ถ้าว่าตามข่าวนะมันมี DNA ของคนร้ายก็คือเส้นขน อาจจะเป็นของญาติลุงพล ของญาติน้องชมพู่หรือของลุงพลเองก็ต้องมาดูกันว่าลุงพลขึ้นไปทำอะไรตรงที่ใกล้กับจุดที่พบศพ จากนั้นมีประจักษ์พยานว่าเห็นลุงพลขึ้นไปบริเวณที่เกิดเหตุเวลาประมาณ 9 โมงเช้าก็ไม่แปลกที่จะนำมาสู่การออกหมายจับคือการพบ DNA ของผู้ต้องสงสัยวงเล็บหรือผู้ใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัยจึงเป็นเหตุในการออกหมายจับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูพยานแวดล้อมอื่นๆที่นำมาประกอบด้วย การแจ้งข้อหาตำรวจมั่นใจว่าหลักฐานที่มีนั้นเพียงพอเอาผิดในชั้นศาลได้แล้วแต่ทั้งนี้ต้องมาติดตามกันต่ออีกว่าเส้นขนตรงนั้นมันสามารถยืนยันได้หรือไม่ ถ้าสามารถยืนยันได้และสอดคล้องกับหลักฐานอื่นๆที่นำมาประกอบกันลุงพลก็ต้องถูกดำเนินคดี ข้อหาของลุงพลอาจเข้าข่ายกระทำโดยประมาท ส่วน 3 ข้อหาที่นำมาสู่การที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนั้น ทนายรณรงค์ได้แจกแจงดังนี้ ถ้าเราดูจากข้อหาที่พนักงานสอบสวนแจ้งจับ จะมีทั้งหมด 3 ส่วน 1. พรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า 15 ปี อันนี้โทษจำคุก 3-15 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 300,000 บาท ตามประมวลกฎหมายมาตรา 317 2. ในความผิดเกี่ยวกับการทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย แม้ผู้นั้นไม่มีเจตนาฆ่าก็ตาม มีอัตราโทษคุกตั้งแต่ 3-5 ปีและ 3 ข้อหาสุดท้าย อันนี้ไม่รู้ว่าตำรวจจะสืบได้ไหม ก็คือข้อหากระทำอย่างใดๆ กับศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการพิสูจน์พลิกศพ เป็นข้อหาในการไปยุ่งเหยิงกับพยานในคดีอย่างเช่น ตอนที่พบศพน้องชมพู่ปรากฏว่าลุงพลเข้าไปในที่เกิดเหตุก่อนตำรวจ ตรงนี้ต้องดูกันว่าศาลท่านจะว่าอย่างไร คดีนี้ยังไงก็ไม่ใช่เจตนาฆ่า เพราะคดีเจตนาฆ่าตำรวจต้องพิสูจน์หลักฐานที่ละเอียดกว่านี้ แล้วเหตุผลที่ทำให้เด็กเสียชีวิต ลุงพลอาจไม่ได้เจตนาฆ่าเด็ก แต่น่าจะเป็นการกระทำด้วยความประมาท สมมติฐานของตำรวจก็คือลุงพลเอาเด็กไปซ่อนที่เขา แล้วก็ลงมาแต่ไม่ได้พาเด็กลงมาด้วย ซึ่งเด็กอายุ 3 ขวบต้องการทั้งน้ำและอาหาร เมื่อไม่ได้รับทั้งน้ำและอาหาร ก็เลยทำให้เด็กเสียชีวิต สรุปท้ายนี้ ทนายรณรงค์ได้กล่าวไว้ว่าคดีนี้ แม้แต่ทนายษิทราเบี้ยบังเกิด ทนายของลุงพลก็เชื่อว่าเด็กไม่ได้เดินขึ้นไปเอง ส่วนประชาชนจะเชื่อใคร ก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนครับ ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพลถึงมุกดาหารแล้ว สีหน้าเรียบเฉย ไม่ตอบคำถามสื่อ ทนายตั้มบอกให้รอแถลง เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวลุงพลถึงมุกดาหาร สีหน้าเรียบเฉยไม่ตอบคำถามสื่อ ด้านทนายตั้มบอกลุงพลเพลียจากการเดินทาง หลังจากนี้จะนำตัวไปฝากขัง วันที่ 2 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เวลา 16:15 น.เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารแล้ว หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องนำตัวนายชัยพลซึ่งเดินทางมาพร้อมกับภรรยาคือป้าแตนและนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มซึ่งเป็นทีมทนายของผู้ต้องหาไปที่สภ.กกตูมในพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อทำการสอบปากคำ ทั้งนี้หลังจากที่เดินทางมาถึงผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามลุงพลเกี่ยวกับน้องชมพู่แต่ลุงพลไม่ตอบคำถามใดๆขณะที่ทนายตั้มระบุว่าลุงพลค่อนข้างเพลียจากการเดินทาง ส่วนทนายษิทราเองระบุว่าขอทำเรื่องเกี่ยวกับคดีก่อนและอาจมีการแถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์อีกครั้ง เมื่อถามป้าแตนว่ามีอะไรจะพูดหรือไม่ป้าแตนก็ไม่พูดอะไรเช่นกันก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดจะพาตัวไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขั้นตอนจากนี้จะได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารแต่ถ้าฝากขังไม่ทันในวันนี้จะมีการพาตัวไปที่สภ.กกตูมขณะที่แม่ของน้องชมพู่เองให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าวันนี้มีการเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อที่จะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากให้เหตุผลว่าเกรงว่าจะมีการยุ่งเหยิงกับพยาน
ความคืบหน้าล่าสุดด่วนลุงพลควงป้าแตนทนายตั้มเข้ามอบตัวที่ตำรวจ พร้อมสู้คดีน้องชมพู่จากกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบซึ่งหายตัวไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ก่อนถูกพบเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอกห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตรเมื่อ 14 พฤษภาคม 63 จนเวลาผ่านมา 1 ปีกว่าตำรวจได้ขอศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ใน 3 ข้อหาประกอบด้วย 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 64 สำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 2 มิถุนายน 64 พลตำรวจตรีนพสิน ภูลสวัสดิ์ผู้บัญชาการสสบชพ. 7 นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับอาวุธครบมือเดินทางมายังบ้านลุงพลในพื้นที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารพร้อมหมายศาลเพื่อเข้าตรวจค้นหาหลักฐานและจับกุมลุงพลโดยเจ้าหน้าที่ปิดล้อมบริเวณรอบบ้าน ไม่ให้ผู้ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่และพยายามเรียกให้ลุงพลออกมารับทราบตามหมายจับแต่ไม่มีการปรากฏตัวหรือ เปิดประตูบ้านกระทั่งเวลาผ่านไปราว 20 นาทีพ่อตาของลุงพลได้มาตะโกนขอให้เปิดประตูอยู่หน้าบ้านก่อนลูกชายของลุงพลจะมาเปิดประตูบ้านเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นขณะเดียวกันแม่น้องชมพู่ได้ปรากฏตัวพร้อมกับทวงถามว่า ทำจริงหรือไม่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวนายอ๋อยูทูบเบอร์ที่สนิท กับลุงพลขึ้นรถตู้ไปสอบสวน ต่อมาเวลา 8:30 น.ที่สภ.เมืองสมุทรสาคร นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มมาทำธุระเรื่องคดีในความรับผิดชอบโดยทนายษิทรากล่าวเพียงว่าวันนี้ตนมาติดต่อเรื่องคดีให้กับลูกความซึ่งในส่วนของคดีลุงพลนั้นตนขอแถลงสื่อมวลชนพร้อมกันในเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ ทนายษิทรากล่าวต่ออีกว่าแต่ในส่วนตัวแล้วไม่มีอะไรต้องหนักใจในหลักฐานที่ตำรวจแจ้งว่าพบในที่เกิดเหตุด้านนายชัยพลวิภาก็เช่นเดียวกันไม่ได้หนักใจอะไรและหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อจัดการเรื่องคดีของนายชัยพลตามที่ได้รับเป็นทนายความ โดยวันนี้เวลา 10 นาฬิกาทนายตั้มจะพาลุงพลไปมอบตัวกับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต่อมาเวลา 10:50 น.ลุงพลพร้อมกับป้าแตนเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเข้ามอบตัวในคดีน้องชมพู่หลังถูกศาลออกหมายจับใน3ข้อหาโดยลุงพลเข้าพบกับเจ้าหน้าที่และพูดคุยจากนั้นทนายษิทราทนายความได้เดินทางมาสมทบก่อนที่ทั้งหมดจะเข้าพบกับเจ้าหน้าที่โดยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆ